เดทได้แล้วบ่เดทได้แล้วน้ำหวานนะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนสบายดีต้นเที่ยง
เอามาก่อน
มื้อนี้พวกเฮามาจัดงานวันเกิด
ถวายอยู่
ให้เอื้อยสมนัตเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ ตอนนี้กำลังถวายเพล
อุ่นไปใช้มาผ้าถวาย ถ้าผ้าถวายเก็บบอก <laughs> เอา เอาถ่าย คลิปถ่ายรูปให้เพิ่นนำเด้อ อันนี้ก็เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ของแม่สมนัต อยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็ได้ให้ เอื้อยลัดดาเป็นสะพานบุญให้ เลี้ยง น้องน้อยนักเรียน เขาเปียกเป็นหมอ
ตอนนี้กำลังป้าเมากำลังเขาถวายเงินพี่น้อง
เอาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ หลังกล่องในสามบาท นะก่อนอื่นกะ อนุโมทนา ขอบใจ อายุแม่สมนัต พร้อมด้วยครอบครัวอยู่ทาง ยู เอส เอ หรือว่าอยู่ทางสหรัฐ ซึ่งให้เอื้อยลัดดาพร้อมด้วยเอื้อยสมแพงเอื้อยลังเอื้อยกองมาพร้อมด้วย
วันเกิด เลี้ยง ข้าวเปียกหม้อบักใหญ่แล้วก็มีเค้กมีน้ำส้มน้ำหวาน
ไม่ออกอีหยัง ไม่ออกยังอันเจ้า ไม่ออกนวลทางหลังอันนี้ ยื่นเด้อเนื่องในวันเกิดเพิ่นก็ได้ และการอนุโมทนาขอไว้ใส่พรสะพานบุญพร้อมด้วยออกตนญาติโยมและก็น้องน้อยนักเรียนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นทุงไส้ของพระพุทธศาสนาคือคุณพระพุทธที่สูงล้ำคุณพระธรรมที่สูงส่ง คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าจงโปกเก่าให้ทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมด้วยออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกตนทุกคนก็ข้าเทิน
สาธ
อาหาพร
ุ
สัพพโรค วินิมุตโตสัพพสันตาปวาสิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุนโทจาตุวังภวะ ติโยวิวัสสันตุสัพพ
กำลังจัดแจงสิให้นักเรียนกินนำเพราะว่านักน้องน้อยนักเรียนก็หิวข้าวแล้วพี่น้อง ไอติม เฮานัดแล้วก็มาฮอดมาถึงเลย อันนี้เฮาสิเอาขึ้นอันถวายครูบา ก้อนละสิบพันกีบ อืม อ่า อุดหนุนซอยน้อง <laughs> เพิ่นเลาะขายคู่มืออันนี้นะ ตัวนี้ก่อนเท่าใดเป็นเงินกีบ อืม คันเงินบาทเก้าบาทคันเงินกีบสิบห้าพันเพิ่นว่าขนมปัง
โดยแม่ บาทเศร้าบาท
โอ้ยสีเค้กคือเป็นตาแซ่บแท้นี่
เขาเรียกแขก จะเอาไปไหน
แม่สมนัด จ้าหน่อยบ่พอบ่
เงินคุณเงินคุณ
โอ้กินเป็นอยู่บ่นี่ กินเป็นอยู่บ่ คือนั่งใกล้กันแท้ลูก
ใกล้กันเลยลูก เงินกับใกล้ไปเสียไปเฮือนประตูนี่บอก
คือบอนให้เขาย่างมาเอาเองของไผของมันบ่ เออสิตามกันบ่ บ่วงบ่พ่อป้าเมาลืมบ่วงบ่ เออป้าเมาลืมบ่วง เอาแต่ถ้วยแต่อันนั้นมาลืมบ่วงบ่ บ่วงในกระตาตัวนั้นได้ซะ กระตาป้าเมานั่นน่ะ
เอากะปิกะปุกกะปิใส่หลังเอ้ย ปุกกะปิโตๆเอาให้
<laughs> เอาผักห้วยก่อน
มาลืม
เด็กน้อยบ่กินผักวะ
อยู่ในเข่งนะเพิ่นว่า เบิ่งเบิ่งสิถามแต่ว่าที่บวกมาสิกบบ่ บวกสด บวกสดกระเปียกนี่
มีพอเลยนะนี่เนี่ย
อันบ่มีแล้วยืม
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ยืมชาวบ้าน
เดี๋ยวไป
เอามา เรายังไปเอา
บ่มีแต่พี่เพื่อนพวกเขาเจ้าอยู่ในของเขาเจ้าเขาเนี่ยเอาไปว่าว่างจ้องไว้จ้องไว้เออเจ้าเวียคนละคนลูกหล่ะ
เอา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 เค้นเขาให้ใกล้ๆมือนี่ มันเดือง
ฮะมันเหี่ยวเมื่อกี้นี่ <laughs> ไฟคนงามเห็ด อืม
ตัดน้อยนาง ตัดน้อยคือให้ครูบา
บอกให้เลยเขาเอา
ตัวนี้มันต้องได้สาม ตัวนี้มันต้องได้สามสิบนะนะนาง โอ้ยค้อนเจ้าถนัดเลยเจ้า
ผู้ใดอยากปรุงเราไปปรุงอยู่ผู้เด้อกระซ้ำผู้เด้อ เขาเคยปรุงเขาก็อยากปรุงแล้วเนาะ อ่าได้กินทั้งข้าวเปียกได้กินทั้งเค้กจังไหนก็กินไอศครีมอีก น้ำส้มน้ำหวานก็กินแหละ อย่าใส่ลายเด้อบางพีกเด้อเพชรกินมาได้เด้อ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเอาดังๆแน่แซ่บ แซ่บ ยกมือไหวในแม่ยกมือไหวในแม่เร็วเร็วพี่พี่ยกมือยกมือแน่ลูกพากันยกมือไหวแค่แน่ลูกยกมือไหวเออพี่อ้าวคุณนายยังเลี้ยวอยู่ยกมือไหว
ขอบใจเด้อ
สีว่าลูก
หนึ่งว่าง บ่กระจัด
อวยพรเป็นบ่
แพงซื้อของแพงมาสิกินของแพง
พัดยิ้มย่อย
ให้ของทูมา ผู้เราบริมาให้มานำ
ได้แต่มาพริกดิบมาบ่ หลังจากกินเค้กกินข้าวเปียกแล้วพี่น้อง แจกซองขาวแล้วก็ไอศครีมคนละจอกละจอก
จะเฝ้าเมื่อเด้อได้แล้วก็เที่ยวมานั่ง
อ้าวนางกินนางกินบาดนี้
เอาเอามาแต่ละคนผู้ใดได้แล้วไปนั่งเป็นแถวอยู่ข้างเด้อ
ออกมาพี่ลูก อย่าอย่าตีกลับมาพี่
เด้ไป
มาพี่ลูก
เอาเอามา
เออออกไป
ผู้ใดได้แล้วไปนั่งอยู่เด้อนั่งเป็นแถวเด้อ
เออ มาพี่ลูกมาพี่ ได้แล้วพ่อลูกได้แล้วพ่อ
ใจเย็นใจเย็นหาไอติม
อืม
นั่งนี่บ่ทันได้ได้แล้วบ่ยัง
ช้าช้า
เอา เอาโอ้ยหนูเพิงแท้
จับมาลูกหน่อย เอาเงินลูกเอาเงิน
เอา เออไป
เออไปได้ลูกพี่พี่เออ
เอา เออเอาไปย่าง
มาพี่ลูก
เอา
พี่พี่ลูกมาพี่ ร้อย
ไปพุ่นไปพุ่นไปนั่งพุ่นเด้อ
ร้อยลงแค่ล่ะ กูได้แล้วต้องออกมาพี่ลูกมันยังบ่ตามกัน
เอาแหย่กันเด้อมันฮอดได้
เด้อ
ใช่เราได้กินเนี่ยเย็นๆ
เอาแย่กัน
อันนี้ได้ได้เลยหนาใหญ่ได้เลยลูก
เอาไปเลย
โอ้ผู้ตักไอศครีมก็
หนาใหญ่
ไปเลยนั่งเออ
ไวขนาด
หนาใหญ่เอาน้ำลัง
เอาไปเลย ออกไปพี่เลยเออ
ออกพี่ลูก
เอานั่งไหนก็ได้ผู้ใดก็ได้เอานั่งนี่ เออไปเลยจับไปพี่เลย
สบายดีก่อน สบายดีก่อนแม่แก้ม สบายดี แม่แก้มยิ้ม สบายดี ทูเอาทู
อืม
กี่ดื้อเลยนะนี่
ลูกไผไงนะ
ลูกคนในวัดนะจากแม่ชื่อหยัง
อืม
แม่ลาซื้อยัง
แม่ชื่อหยัง
ซื้อแหลม
อืม
แม่แหลมทอง
แม่แหลมพอชื่อหยังปลาซิวบ่
ซื้อยัง
แม่นบ่พอจะชื่อ
มาเบิ่งทางคนได้บัดนี้
ถ่ายภาพนี้ได้กว่า
โอ้ได้คนละจักพันเงินน่ะ สามสิบแม่นบ่ แม่นอยู่บ่หั่น เออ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 โอ้ยอยากอ้าง
ทั้งสอง
แม่ใหญ่
อืม
ว้าวเลยนะเสียสละ
พากันอย่าแก้เบิ่งอีเด้อ
ห่วย
ยาคู่แจกเองเนาะ <laughs> หลังจาก
คือบ่ใส่ไม้
รับประทานอาหารแล้วรับเงินแล้ว
เอาใส่ไม้บ่ได้ยินได้จ้ะ
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องแล้วก็ในครู่เพิ่นสิขอไว้ใส่ให้พรให้แม่สมนัต
แม่สมนา
เนื่องในวันเกิดหรือว่าวันคล้ายวันเกิดของแม่สมนัส
เอาเข้าปากแน่ทูแน่
ตัวแทนนักเรียนเนาะก็ขอตางหน้าตัวแทนนักเรียนทางโรงเรียนแล้วก็แม่ครูและขออวยชัยให้พรให้แม่จงมีสุขภาพเข้มแข็งพลานามัย สุขสมบูรณ์อายุมั่นขวัญยืนเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆที่มาเลี้ยงน้องน้อยนักเรียน หมูเนาไผ่ ก็ดีอกดีใจ ที่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะเนาะก็หลายเทื่อที่เพิ่นช่วยเหลือ ขอขอบอกขอบใจอย่างสุดซึ้งเนาะขอขอบใจ
โอ้ยนานๆที่สิมาให้จับไม้เนาะมันก็สั่นแหล้วเนาะ
คู่อยากไหม บ่คือข่อยนะ
ครูบาเขามาล้างกับปอนปอนไปทางโรงเรียนแน่จะเขื่อง
ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ก่อนอื่นก็
ขายได้จังอันแหละขายได้จังอันเลย
อนุโมทนาบุญนำ
ยังบ่ฮู้
แม่สมนัส
เจ้าบ่ได้จกเป็นแถวหรอบ่ เจอกนะจกเป็นแถวเป็นแถว
ที่ทาง
แถวหนึ่งมันมีจังอัน
เลขาเพิ่นก็
เออธงหนึ่งมีจังอัน เออสิบหาเขาขายเบิดจักธงเขาก็บวกเลยแล้วเนาะ
เลี้ยง น้องน้อยนักเรียน
ขอไปให้ผัวนั่นนี่
เลี้ยงข้าวเปียก อาหารของข้าวถือว่าครบ
พวกล้างจานน่ะนะ
อ่า
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเพิ่น อันนี้ก็บ่มีหยังก็ขอบมุกขอบใจแล้วก็ขอไว้ใส่พร
อย่าไปหลงเลยเนาะ
เอ้ยพอเราอยากเจอแบบนี้ตลอดเด้พอค่ะไอติมก็ได้
ให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญ
เอาแม่แม่
ม่วนค่ะใครกว่าขี
และก็ขอบ่ใจ
ล่องเนาะเอามาให้เอื้อยอันหนึ่ง
สะพานบุญพ่อ ก็คือเอื้อยลัดดาพร้อมด้วยทีมงานทุกผู้ทุกคน เออ อีหยัง เออ มาเป็นสะพานบุญให้แม่สมนัส
อืม
เลี้ยงข้าวเปียก
อืม
หม้อหนึ่งจดเหลือ คนประมาณห้าสิบคน
แซ่บ
หอดบอกเกือบหอด กินบูเบิด
แซ่บหลาย
การอนุโมทนาขอบคุณขอบใจ
แซ่บเนาะ แซ่บอยู่
ช่องสาวแพงกับฝากทั้งสาวแพงเด้ออวยพรให้เอื้อย
ขอไว้ใส่พรเพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
เว้าเว้าหลายจนเสียงแห้งอะ
พ่อ
อาสาวแพงก็สิขอจบคลิปกันเด้อก่อนอื่นก็ขออวยชัยให้พร ให้เอื้อยสมมานัดและเบิดทุกคนที่ร่วมทำบุญ จงมีแต่ความสุขความจำเริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมันเยินมันเยินเนาะ สาธุ